สวัสดีครับวันนี้ทีมงานช่องตามกระแสโซเชียลก็มีข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะครับเรียกได้ว่าทำเอาแฟนคลับแต่ละฝั่งต่างก็ฟินกันไม่หยุดหลังจากวันเกิดของคุณแอฟทักษอรที่ผ่านมาโดยคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ส่งช่อดอกไม้ช่อใหญ่รูปหัวใจพร้อมคำอวยพรซึ้งๆให้ทางด้านของหนุ่มนนกุลชานนท์ก็ได้โพสต์ภาพคู่คุณแอฟอวยพรวันเกิดพร้อมแท็กไปที่ ไอ จี ของคุณแอฟต่อมาวันฮาโลวีนคุณแอฟทักษอรได้แต่งเป็นผีสาวทางด้านหนุ่มนนกุลก็เข้าไปหยอดว่าอย่ามาหลอกนะครับทางด้านคุณแอฟก็ตอบกลับว่าอ้าวคิดว่าเต็มใจให้หลอกและต่อมาบอกเลยว่าทำเอาแฟนคลับหลายคนถึงกับฟินกันอีกแล้วหลังจากที่ต่อธนภพพระเอกหนุ่มรุ่นน้องของแอฟทักษอรได้ออกมาเปิดใจหลังถูกถามเกี่ยวกับเรื่องราวหัวใจของนางเอกรุ่นพี่อย่างแอฟทักษอรต่อบอกว่ารู้มาตลอดมีการมาปรึกษาด้วยโดยต่อธนภพได้เปิดใจประมาณว่าเราชัดเจนมาตลอดว่าเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันมาตลอดส่วนเรื่องความรักของพี่สาวผมพูดไม่ได้โอเคเราให้เกียรติพี่สาวเราแต่รู้ว่าเขาเป็นยังไงบ้างผมไม่ได้โกหกอยู่แล้วรู้มาตลอดด้วยถามว่าเขามาปรึกษาเราบ้างไหมสุดๆเมื่อถามต่อว่าเราคือผู้กุมความลับของพี่แอฟต่อตอบว่าเดี๋ยวก็เบนเข็มกันอีกไม่ใช่ผมคนเดียวแล้วกันแต่ล่าสุดก็ยังไม่ได้คุยหลังช่วงวันเกิดเหมือนเขายุ่งไม่คือผมอ่ะดีใจกับเขามาตลอดตั้งแต่เห็นเขาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆเปิดใจยอมรับสิ่งรอบตัวมากขึ้นผมรู้สึกว่ามันมีความเข้าถึงได้ง่ายขึ้นและเขาก็มีความน่ารักต่อคนรอบข้างยิ่งขึ้นไปอีกจากที่เขาน่ารักอยู่แล้วเรียกได้ว่างานนี้ก็คงจะเดากันไม่ยากว่าหนุ่มคนเดียวในใจของคุณแอฟเป็นใครกันแน่และสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ